สวัสดีครับ อยู่กับช่องออมนุนขอนะครับ กินข้าวนำกันนะครับพี่น้อง <laughs> นี่ก็ได้อ่าหน่อไม้ต้มกับไข่ลูกเขยบ่มีน้ำจิ้มมีแต่แจ่วกินข้าวนำกันครับเอาข้าวกับน้ำมากินนำกันเด้อครับจั่งสิบ่หิว กินน้ำกันบ่มีข้าวครับมื้อนี้มีแต่อันนี้หน่อไม้ต้มกับไข่หน่อไม้หวานครับหน่อไม้หน่อไม้ไร่ใหญ่รสชาติออกหวานหวานครับไม่ต้องจิ้มแจ่วก็ได้เด้มันหวานอืมนี่ก็เป็นไข่ครับไข่ลูกเขยเฮ็ดเองอะเฮ็ดน้ำจิ้มบ่เป็นก็เลยบ่เฮ็ด <laughs> อืมหน่อไม้นี่ก็ไปหาคลิปคลิปก่อนๆมาหั้นนี่นะครับก็พิมพ์ไปเบิ่งนะครับลองพิมพ์ไปเบิ่งก็ได้ อั่นไปเบิ่งในหน้าช่องก็ได้ครับ คลิปว่างหั้นนี่ล่ะไผเบิ่งคลิปนี้แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมแหน่เด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อไปเพิ่งหนึ่งพันซับเอง อยากหนึ่งแสนซับไวไวครับ หนึ่งหมื่นซับก่อนเนาะหาหนึ่งหมื่นซับก่อนจั่งหนึ่งแสนฝากกันเด้อครับอืมหวานแรงหวานแจ่ว ตอนแรกว่าสิเฮ็ดไข่ลูกเขยกินเฮ็ดน้ำจิ้มบ่เป็นเนี่ย อื้อหือ สุดยอด หน่อไม้ก็หวานหวาน อื้อหือ หน่อไม้หวานแรงครับพี่น้อง บ่หยาบเลย อื้อหือ หอมหลาย บ่มีข้าว กินหน่อไม้นะครับพี่น้อง อื้อหือ ตรงนี้แบบหวานครับเลย หวานอย่าง ตรงตีนมันอะ บ่หยาบบ่ขี้อ่อน แซ่บ จ้ำแจ่วครับ ขออนุญาตกินน้ำก่อนครับ แมว แมวอยู่ข้างเทิง มันสิกระโดดลงมาได้บ่ แมว อืมได้ยินเสียงมันฮ้องบ่อืม <laughs> แมวอยู่เรือนนี่แหละ โอ้ เราต้องล้างตู้เย็น มาแล้วมาแล้ว เอาไข่ให้มันเนี่ย เอาไข่ให้มันกินเบิ่งสิกินบ่ บ่มีแนวกินให้เดะ อืมบ่กินจ้ะ บ่กินก็บ่มีแนวกินแหล้ว กินแก้วบ่กินบ่ อืม โอ้โอ้โอ้ย หางบนกระดานมัน ก็ถ่ายคลิปไว้เนาะครับ ก็ ให้เบิ่งฮอดตอนนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ เป้าหมายก็คือตอนนี้ก็คือหนึ่งหมื่นซับครับ ก็ หนึ่งหมื่น Subscribe ก็ ช่วยกดให้ผมแหน่เด้อครับ กด Subscribe ให้ผมแหน่ กดไลค์กดแชร์ให้ผมนำ ถ้าอยากให้ผมกินหยังก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปครับ เดี๋ยวผมจะจัดให้เด้อ หรือให้ผมเฮ็ดคอนเทนต์ประมาณไหนก็พิมพ์บอกกันได้ครับ งั้นจะลองเฮ็ดให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งครับ อืม อ่อนดีครับ กินน้ำอีกก่อน เผ็ด กะไผมาคลิปนี้ก็ไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ มันก็ท้ายคลิปแล้วก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย